สวัสดีค่ะ กระหึ่มโซเชียลมีเดียทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวจริงๆนะคะสำหรับ LISA ที่เมื่อคืนที่ผ่านมา เธอเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่สิงคโปร์อย่างที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ ว่า LISA จะเข้าชมคอนของแม่เทที่สิงคโปร์นอกจากจะได้ที่นั่งชมคอนเสิร์ตแบบ VVIP ที่เรียกว่าโซน VIP Box ซึ่งเป็นที่นั่งสุดพิเศษสำหรับศิลปินคนดัง ที่ทุกคอนเสิร์ตของ Taylor Swift จะต้องมีที่นั่งโซน VIP Box สำหรับผู้เข้าชมอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่มีข่าวลือบอกว่า LISA ได้รับคำเชิญเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตจาก Taylor Swift จึงทำให้เธอปรากฏตัวในโซน VIP Block สำหรับงานคอนเสิร์ตของแม่เทในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทุกที่ของ LISA คือรันเวย์อย่างแท้จริง ทุกท่วงท่าที่ก้าวเดิน เปรียบเหมือนเธอกำลังเดินอยู่บนแคทวอล์กโดยเฉพาะวันนี้ที่เธอมาในลุคสาวแซ่บมินิสเกิร์ตซึ่งต่างจากการเข้าชมคอนเสิร์ตของ SHINee ที่ก่อนหน้านี้ LISA ก็เข้าร่วม support SHINee โดยการเข้าชมคอนเสิร์ตของหนุ่มๆที่สิงคโปร์เช่นเดียวกัน งานนี้ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ 5 มีนาคม ไม่ต้องรุ้นให้เหนื่อยว่า LISA จะมาในแบรนด์ไหน แต่ที่แน่ๆ LISA โชว์เดินสับฉบับแคทวอล์กในคอนเสิร์ตแม่เทแบบสวยๆ ไปหนึ่งช็อตแล้วจ้า ทันทีที่แฟนๆ ได้เห็นช็อตนี้ ก็ต่างปลื้มปริ่มที่ได้มีโอกาสเห็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกถึง 2 คน อยู่ในคอนเสิร์ตเดียวกัน โดยเฉพาะคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่จัดขึ้นในสิงคโปร์ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ คอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่ถูกจัดขึ้นในสิงคโปร์ มีคนไทยให้ความสนใจเยอะมากๆ ต่างกดจองบัตรกันนิ้วแทบล็อกไปตามๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นประเทศที่ใกล้ที่สุดสำหรับคอนเสิร์ตแม่เทในภูมิภาคเอเชีย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนไทยมากมายเข้าร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย และยังปลื้มปริ่มหัวใจกันแบบสุดๆ ที่ได้เห็น LISA ในคอนแม่เทอีกด้วย นอกจากนี้เรายังได้เห็นโมเมนต์สุดพิเศษฉบับเพื่อนสาวของ LISA และซาบรีนาซึ่งตอนแรกแอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าใช่ซาบรีนาหรือเปล่า คิดว่าเป็นสอนเพื่อนของ LISA เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคือทั้งคู่ก็ได้ชมคอนเสิร์ตของ SHINee ด้วยกัน แต่แอดก็เคยได้ยินข่าวมาว่าซาบรีนาจะเข้าชมคอนเสิร์ตแม่เทที่สิงคโปร์แล้วยิ่ง complete แบบสุดๆ เมื่อ LISA ได้เดินทางไปชมคอนเสิร์ตแม่เทที่สิงคโปร์ด้วยเช่นเดียวกันทำให้แฟนๆ ได้มีโอกาสเห็นความม่วนจอยของ LISA ซาบรีนากับท่วงท่าลีลาที่แฮปปี้ที่สุดในการชมคอนเสิร์ต ซึ่ง LISA ได้ร่วมเข้าชมคอนเสิร์ตกับซาบรีนาและเพื่อนๆของเธอ แล้วถ้า LISA ใส่กระโปรงสั้นทีไรเป็นไวรัลทุกทีนะคะเพื่อนๆ เพราะขาที่เรียวยาวของ LISA คือสวยมากๆนะทุกคน โดยเฉพาะเวลาที่เธอเดินแบบนี้สรีระร่างกายท่วงท่าที่ก้าวเดิน คือนางแบบมืออาชีพมากๆ LISA มาในลุคสุดแซ่บของแบรนด์เมซงเมอร์จิรา match คู่กับมินิสเกิร์ตในขณะที่คลุมทับด้วยแจ็คเก็ตแบรนด์เวียดนาม LISA เป็นศิลปินที่มี taste การแต่งกายที่ดีเสมอ ลุคนี้ทำให้เธอทั้งสวยทั้งน่ารักบวกกับเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน และหลังจากที่ผู้ชมภายในงาน รู้ว่า LISA เข้าชมคอนเสิร์ตของแม่เท ก็เกิดปรากฏการณ์ซูมหา LISA ทำให้เราได้เห็นคลิปสุดน่ารักของเธอ ที่ทางแฟนๆถ่ายไว้ แล้วใดๆแสงสปอตไลท์ก็ต่างส่องมาที่เธอเสมอเมื่อเธอปรากฏตัว LISA สร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนโซเชียลมีเดียทุกครั้ง เมื่อเราได้เห็นเธอปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆ แฟนๆ ต่างเรียกชื่อของ LISA ดังไปทั่วบริเวณคอนเสิร์ตของแม่ TAYLOR SWIFT ทันที ที่เห็น LISA เดินผ่านท่าทางสุดแสนม่วนจอยกับเพื่อนๆ ยิ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกปลื้มปริ่มมีความสุขไปกับเธอ เมื่อได้เห็นเธอใช้ชีวิตแบบอิสระเต็มที่ และเหมือนคืนความสุขให้กับตัวเองในการเข้าชมคอนเสิร์ต หลังจากที่เราทราบกันดีนะคะว่า LISA เนี่ยกำลังถ่ายทำซีรีส์ยอดนิยม อย่าง The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ซึ่งมีกำหนดออนแอร์ในปีหน้าหรือว่าปี 2025 นั่นเอง แน่นอนว่า LISA ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องแรกอย่างเป็นทางการของเธอมากๆ และเมื่อช่วงเวลาที่ได้พักผ่อน relax LISA ก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอิสระเต็มที่ ในขณะที่ปารีสแฟชั่นวีค LISA จะเข้าร่วมหรือไม่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการ นอกจาก flight บินที่หลุดออกมา แต่อย่างไรก็ตามนะคะ LISA ก็ทำให้แฟนๆ ได้เห็นว่าแฟชั่นวีคของ LISA มีทุกที่ ด้วยการปรับเปลี่ยนลุคของเธอ ให้แฟนๆ ตื่นเต้นเสมอ เมื่อเธอปรากฏตัว และไม่ใช่แค่แฟนๆ เท่านั้น สื่อทั่วโลกต่างฉายสปอตไลท์ไปที่เธอทุกครั้ง และนำเสนอข่าวคราวของ LISA ที่ตอนนี้เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังระดับโลกไปแล้ว แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ